นี่นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่ไปนามาค่ะ อยู่ที่อำเภอชุมแพนะคะ ก่อนที่เราจะถึงอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ คาเฟ่นี้ก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ มีล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา แล้วก็มีร้านอาหารอาหารอร่อยมาก แล้วก็มีเครื่องดื่มให้เลือกทานเลือกรับประทานเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาถ่ายรูปกัน ซึ่งเพื่อนของเราก็นำไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่า เมื่อไหร่เราจะถึงภูผาม่านกัน เพราะว่าแวะที่ละหลายชั่วโมงคืออะไรคะ ถ่ายรูป
คาเฟ่ไปนามานะคะ เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของอำเภอชุมแพค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนน สองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิชุมแพนะคะ ร้านนี้หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ส่วนด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวของทุ่งนา แล้วก็ภูเขาค่ะ ตกแต่งสไตล์ local นะคะ เสิร์ฟพร้อมอาหารอร่อยๆ แล้วก็มีดนตรีตอนเย็นด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทางต่อเนี่ย เราขอเติมพลังด้วยอาหารจานใหญ่เลยนะคะ บอกก่อนเลยว่ากองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้องค่ะ กินกันโลด เดินทางต่อกันเลยนะคะ อีกประมาณ สิบ กิโลเนี่ยก็จะถึงอุทยานแห่งชาติภูผาม่านแล้วค่ะ โอ้ย วิวข้างหน้านี่เป็นวิวภูเขาก้อนโตนะคะ ตัดกับท้องฟ้าสดใสสวยสุดๆไปเลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านพักของเราสักทีหลังจากที่ไปหลงอยู่ตั้งนานส่งนาน ถ้าไม่เดือดาจริงก็จะไม่หลง นี่นะคะบ้านพักของเรา ชื่อว่าบ้านดัดตาดฟ้านะคะ มีห้องน้ำในตัว
น่าจะชิดไม่ได้อะแกน่าจะล็อกเออทำไมอันนี้มัน กุญแจไม่ได้
บรรยากาศรอบๆอุทยานนะคะ ก็คือ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วเขามากางเต็นท์บ้านก็จะมี คนอยู่แค่ไม่กี่หลัง ก็คือมีพวกเราอยู่ที่บ้านนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆอุทยานนะคะ ว่าเขากางเต็นท์กันพร้อมที่จะแคมปิ้งเนี่ยเป็นยังไง
แต่ขับรถขึ้นเขามันต้องเย็นว่ะ
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ของอุทยานภูผาม่านที่เขาจะมากางเต็นท์กัน แล้วก็ทุกคนก็คือพร้อมที่จะมา ปิ้งย่าง ปาจิงโกะ ด้านหลังของเราตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นภูผาม่านนั่นเองนะคะ ข้างในนี้ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะคะ ที่มีรูปทรงคล้ายๆกับผ้าม่านก็เลยได้ชื่อว่าภูผาม่านค่ะ โดยบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนเขาก็จะมากางเต็นท์ แล้วก็พร้อมปิ้งย่างกันนะคะ คอยดูกันว่าคืนนี้เนี่ยเราจะได้กินหมูกระทะกันจากเต็นท์ไหนบ้าง ซึ่งแน่ๆแหละมาจากของเราด้วยหนึ่ง
หลังจากถ่ายรูปมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าพวกเราหิวโซมาจากไหนค่ะ ก็ได้เวลากินกันแล้วนะคะ ปิ้งย่างตั้งแต่หัววันกันเลยค่ะ ซึ่งอุทยานนะคะ ก็จะมีเตาปิ้งย่างให้นักท่องเที่ยวได้เช่าด้วยนะคะ เตาพร้อมถ่านอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ
แท้แดนเดี๋ยวเราจะมาลองกิน น้ำยอดข้าวผสมกาแฟกันนะคะ <laughs> ว่าคืนนี้จะได้นอนไหมจะตาแข็งกันหรือเปล่า อันนี้ไม่เคยกินมาก่อนแล้วนะ พอดีเจอที่ร้าน สะดวกซื้อแห่งหนึ่ง มันจะรสชาติเปรี้ยวๆหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวลองชิมให้ดู แหมไม่บอกยี่ห้อนะ ไม่บอกยี่ห้อ ดูก็รู้ <laughs> อ่ะ ไม่ได้ทายอิน แต่ก็ ขึ้นยี่ห้อเลยจ้ะ ก็ ไม่เห็นอะไรนะคะ นอกจากฟองเบียร์ตอนนี้ กลิ่นเป็น กลิ่นยอดข้าวนะคะ น้ำยอดข้าว แล้วก็มี กาแฟนิดๆ เดี๋ยวลองชิมให้ดูว่ามัน ขมหรือเปล่า อืม รสชาติเป็นกาแฟ จริงๆ กาแฟเอสเปรสโซ่ ให้ลอง
ชิม
ใช่ปะ
อืมเออมันก็อร่อยนะ
จริง มันอร่อย มันเป็นกาแฟ สำหรับใครที่ชอบกินกาแฟต้องลอง ต้องโดนจริงๆ สีก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาล เหมือนสีของกาแฟเนี่ยแหละค่ะ เอสเปรสโซ่ ต้องไปลองนะคะ อันเนี้ยเพิ่งออกมาใหม่ ก็ถ้าใคร คิดว่าแบบ ชอบทำงานกลางคืน ไม่อยากหลับ ไม่อยากนอน ต้องโดนตัวนี้ค่ะ
เออแต่มันก็ เหมือนเนาะ
เฮ้ย เจ้าหน้าที่มา เขาห้ามเอาน้ำยอดเข้าเข้ามา
ปิดก่อน
อ่ะ ปิดก่อน ปิดคลิป ปิดคลิป
เอกเอกเอกตื่นมาตั้งแต่ไก่โฮนะคะ เราตื่นกันเช้าตรู่มากจริงๆค่ะวันนี้ ไม่ใช่อะไรนะคะ ตื่นมาต้มกาแฟค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ไปดูแสงแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันค่ะ
แสงแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ จากภูผาม่าน วิวสวยมากๆ อากาศก็ดีมากๆนะคะ ตอนนี้ พร้อมกับมี กาแฟก็ดูวิวนะคะ คือ บรรยากาศแบบเนี้ย หาไม่ได้ง่ายๆนะ หนาวด้วย อยากให้ทุกคนได้มานะคะ ก็คือมาแคมปิ้ง มาปิ้งย่าง แล้วก็ตื่นเช้ากับอากาศหนาวๆ มาดูความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า มันฟินสุดๆจริงๆค่ะ ค่ะทุกคนเช้านี้ที่สดใสนะคะ ที่ภูผาม่านตอนนี้นี่อุณหภูมิ สิบสี่ องศานะคะ แต่ว่าร้อนมากเพราะแดดแรงมาก ก็คือวิวรอบๆ สวยมากค่ะ ก็คือภูเขาตรงนี้จะเป็นสีทองเลยนะคะ จากต้นหญ้า แล้วก็บางเต็นท์เนี่ยก็คือ <laughs> เก็บของกันแล้ว หรือไม่ก็ทานอาหารเช้ากันอยู่ ส่วนเราก็คือพร้อมที่จะไปน้ำตกกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพน้ำตกมาให้ดูกันคร่าวๆนะคะแดดแรงมากจริง แล้วน้ำตกพานทองนะคะ อยู่ห่างจากที่พักเราประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูกันว่าน้ำตกช่วงหน้าหนาวเนี่ยมีน้ำหรือเปล่า อันนี้จะเป็นน้ำตกเล็กนะคะ ไม่ใช่น้ำตกใหญ่ ถ้าน้ำตกใหญ่เนี่ยก็จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ให้พาเข้าไป เราไปดูกันเลย น้ำตกพานทอง ด้านในก็จะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาที่คล้ายๆกับหินงอกหินย้อยตรงนี้นะคะ
ออกจากภูผาม่านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปตามหาคาเฟ่ที่จะทานอาหารเช้ากันค่ะ
ดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงกันที่ฟาร์มคิดนะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์ local นะคะ ก็คือ อ่าอยู่ตรงหน้าผาเลยนะคะ ริมผาของภูผาม่านเราจะเห็นหน้าผาตรงนู้น เป็นแบบคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ สไตล์ local มีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ สามารถสั่งกันได้ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อเข้าเมืองขอนแก่นกัน อุ้ยข้างหน้าเป็นภูผาม่าน สวยมาก สวยมาก ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าแบบ สวยอะ ก็คือใครอยากมา relax นะคะ สามารถมาเที่ยวกันได้ ภูผาม่านนะ มาง่ายๆ อยู่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ก็คือ แบบห้า
กิจกรรมระหว่างรอกับข้าวนะคะ สำหรับพวกเราก็คือ
แต่งรูป
แต่งรูป
แต่งรูปจ้าหารูปแล้วก็ ถ่ายแล้วรูปก็เอาลงรูปเดียวอะไรอย่างนี้
มาหนึ่งวันถ่ายร้อยได้หนึ่งอ่ะ
ได้หนึ่ง เยอะเกินไปวะเก้าสิบเจ็ดรูป นอนก่อนจ้าค่อยไป
แค่เดินมานะคะ กับข้าวของเรา อ่ะ ถ่ายรูปเลยจ้ะ เต็มที่ค่ะ
วิธี
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าสั่งอะไรมาบ้างวันนี้
ต่อไป
มีกะเพรานะคะ อันนี้ส้มตำเขาบอกว่าเป็นส้มตำแซ่บจวดนะคะ ก็คือกินแล้ว อืม แซ่บสะเดิด มีไก่ทอดเกลือแล้วก็ลาบหมู เดี๋ยวไปกินกันจ้า
เออเลย
กินกันจ้า
ไม่แบ่งไข่อืม กะเพราหมูค่ะ
อุ้ย ข้าวเหนียวอัญชัน
จริงข้าวเหนียวนี่
เออ คือต้องมาแล้วนะ เพราะว่าข้าวเหนียวสีฟ้า
คือขึ้นรถก็คือหลับ นอกจ้า
คือเราก็คือหลับ
อืม ส้มตำไม่กินแล้วจ้า
อืม ส้มตำดี ส้มตำบ้านๆ เอ้า ทำไมฉันกินอยู่คนเดียวเนี่ย
อุ้ย
อ่ะ เอาใหม่ เราต้องกินกันทุกคน
อืม
เราต้องเห็นหน้ากันทุกคน อ่ะ
อืม เคียงเคียงกันมากจ้ะตอนนี้คือดาวี่ก็คือถนัดซ้ายแล้วก็ตีกันสอบตีกัน
พี่โอต้องมานั่งตรงนี้ไง
แล้วพี่ก็คือ
ทริปภูผาม่านครั้งนี้นะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายน้อยเป็นอุทยานที่ชิลมาก สามารถขับรถเข้าไปจอด แล้วก็ตั้งแคมปิ้งย่างได้เลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามนะคะว่าทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันอีกสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย